รีวิวขาตั้งกล้องตัวโปรดวัสดุคือดีมาก เป็นพลาสติก เอ บี เอส ดูไม่กองแกงเลยนะครับ และตัวเหล็กข้างในจะเป็นอลูมิเนียมนะครับ แบบดูแข็งแรงสุดๆเลย วิธีการก็ง่ายมากนะครับ เพียงเราดึงส่วนนี้ออกมาครับ ส่วนหัวนะ คราวนี้เราก็ดึงอย่างนี้เลย ชึบ ฐานก็จะออกมาเลยครับ อันนี้คือตั้งได้สูงที่สุดเลยนะ บิดตรงนี้ แล้วคราวนี้เราก็จะปรับอย่างนี้ได้ ก็ตั้งขึ้นมา จากนั้นเราก็เอาโทรศัพท์ใส่เข้าไปครับ ดันใส่เข้าไปเลย แค่นี้เองครับ เราสามารถปรับขึ้นลงได้ตามใจชอบเลยนะครับ และที่สำคัญคือตัวนี้ smooth มากครับ เห็นไหมคือแบบหมุนได้ smooth มาก และส่วนที่ผมชอบมากก็คือนี่ครับรีโมท คือแบบดูดีมาก นี่เหมือนรีโมทพวกไม้เซลฟี่ทั่วไปนะ จะมีสวิตช์เปิดปิดขึ้นลงเนี่ยครับ แล้วก็วัสดุดูดีเลยนะ ไม่ได้ดูกองแก๊ง สามารถใช้กดถ่ายคลิป หยุดคลิปได้ หลายคนอาจจะกังวลเหมือนเราว่าขาตั้งกล้องมันจะล้มง่ายหรือเปล่า นี่เดี๋ยวผมจะทำให้ดูนะ คือแบบน้องแข็งแรงมาก ไม่ได้ล้มง่ายนะ แต่อย่าไปกระแทกดองแรงล่ะ และสิ่งที่จะขาดไม่ได้เลยก็คือ ส่วนนี้ครับ อันนี้เอาไว้ต่อพวกกล้องใหญ่นะ เป็นกล้อง ดี เอส แอล อาร์ หรือไม่ก็เป็นกล้อง GoPro อะไรเงี้ย เอามาเสียบต่อกับตรงนี้ นอกจากน้องจะเป็นขาตั้งกล้องได้แล้ว น้องยังเป็นไม้เซลฟี่ได้ด้วยนะ นี่ ใครสนใจ เราทิ้งพิกัดไว้ที่ตะกร้าซ้ายล่างแล้วนะ จิ้มเลย